พูดถึงซีรีส์ The White Lotus ตามมาส่องกระแสการ cover ล่าสุดค่ะ ต้องบอกว่าแล้วใครจะไปเท่าพี่นั้นนิสามณีอีกไม่มีอีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ ลูกค้าอยากให้เสกอะไรนะคะ พี่ก็เหมือนมีเวทมนต์กำลังฝึกเป็นนักแสดงมือใหม่ค่ะพี่ๆนิสาบุคคลที่คบลิซ่าบ่อยสุดไวสุดค่ะ น่ารักไหมคะ
ได้นะ
คือ parody ไง ลิซ่า
ขอดูทีนึงขอดู
อันนี้ก็เป็นจริตรอรถแล้วหงุดหงิดนั่นเองค่ะ <laughs> น่ารัก ซึ่งพี่นันนิสามณีคือทำถึงเกินค่ะทุกคนไม่เหลือให้คนอื่นเล่นเลยใดๆคือพี่เขาก็คือมีการโฆษณา tie-in แบรนด์วัสลีนนะคะเรียกได้ว่าอ่ะซึ่งค่ะใครอยากจะจัดตามก็ได้เลยนะคะ น่ารักมากๆ
To the White Lotus in Thailand ค่ะ Vaseline Gluta Hya SPF 50 P
หรือว่าจะเป็นจากพี่ๆที่มีบริษัทผลิตภาพยนตร์ในเทศบาลนครเกาะสมุยเลยนะคะ โดยชื่อบริษัทว่า Bell Channel ค่ะทุกคนพี่เขาล่าสุดได้ cover น้องลิซ่าแบบเป๊ะมากๆเลยนะคะ คือน้องมุกรอรถอยู่ใช่ปะแต่ว่าพี่ไก่ต้องไม่ยอมให้น้องมุกซ้อนท้ายนะคะ บอกว่าจะซ่อมให้อย่างเดียวเลย แล้วก็เอาอุปกรณ์ซ่อมมาด้วยน่ารักมาก
ไม่ต้องซ้อนพี่หรอก เดี๋ยวพี่ซ่อมให้
พี่หนูจะรีบไปทำงานน่ะ
พี่บอกว่าพี่ซ่อมได้ไง
คือเป๊ะมากน้องมุกเป็น Help Mentor ไม่นะคะ น้องมุกเป็นมิจฉาชีพค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องไปชมกัน location คือเป๊ะมาก เดี๋ยวแอดจะฝากลิงก์ TikTok ไว้ให้นะคะ น่ารักมากๆเลย กระแสคือดีนะคะเนี่ย น่ารักเลย เอาอันนี้มาเป็นการ cover ก็ได้ด้วยทุกคน ใครที่อยากจะเล่นนะคะ ก็ได้นะคะ ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย โอ้โห ก็ยิ่งสะดวกสบายเลย เพราะว่าอย่างพี่ๆที่เขา cover น้องลิซ่าเนี่ย พี่เขาก็อยู่เกาะสมุยนั่นเองนะ สะดวกเลยในการไปตาม location น้องลิซ่าค่ะ น่ารักก็เลยเก็บมาฝาก
ไอ้น้อง เสร็จแล้วรถน้องอ่ะ เป็นไง